ข้าวนกข้าวหางนะครับผม อ่าชาวนาหลายท่านประสบปัญหาแล้วก็รู้ฤทธิ์เดชดีนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวจะมานำเสนอวิธีการ ลด นะครับลดหรือว่ากำจัด อ่าข้าวหางข้าวนกนะครับ ที่ได้ทดลองเฮ็ด นะครับแล้วก็ไปติดตามผลนะครับว่าเป็นจังไดนะครับผม สำหรับท่านที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ อ่าข้าวนกข้าวหางโดยเฉพาะท่านที่มีที่นาเป็นที่ลุ่มนะครับผม น่าจะรู้ดีนะครับว่าอันตรายพิษภัยสำใดนะครับผม อ่ะก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพี่บ่าวด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการกำจัดหรือว่าลดอ่าข้าวนกข้าวหางนะครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับ อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับผมที่เจ้าของนาเพิ่นก็ทิมนะครับย่อมทิมย่อมสละเลยนะครับ บ่ดำหน้าเลยนะครับเพราะว่าข้าวนกข้าวหางระบาดหนักนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าซึ่งพี่บ่าวก็เจอปัญหาคือกันปีก่อนนะครับปีก่อนนี่ก็ อ่าเอ่อลองแก้ไขลองเฮ็ดวิธีใหม่เบิ่งนะครับผม นี่เรามาเบิ่งกันว่าเป็นจังไดเข้าพี่บ่าว สิคือกับปีก่อนอยู่บ่นะครับผม อ่า ซึ่งในการกำจัดหรือว่าลดก็มีหลายแบบหลายวิธีนะครับผม ที่ แน่ๆคือดำครับ เฮ็ดเป็นหน้าดำนะครับจากคือวานก็ดำ เป็นหน้าดำเอาน้ำอย่าให้น้ำมันขาด เอฟ ซี นะ ก็ช่วยได้นะครับผม อ่าแต่ส่วนผมนี่คือดำบ่ไหวนะครับผมก็ อย่างที่คลิปแรกผมลงไปก็คือเฮ็ดเป็นหน้าตมนะ เอฟ ซี นะ หน้าตมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้ว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับหน้าเขาของพี่บ่าวนะครับผม อ่าปกตินะครับผมพี่บ่าวสิหว่านเขาเป็นหน้าแห้งนะครับ อ่าปีนี้เปลี่ยนแผนเป็นหน้าตมนะครับผม เดี๋ยวคลิปกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยวพี่บ่าวแปะลิงก์ไว้นะครับผมใต้ อ่าใต้คลิปนะครับผม เอฟ ซี นะกลับไปเบิ่งได้นะครับผม อ่าไปเบิ่งผลเป็นยังไงนะครับผม เอฟ ซี ไปเดี๋ยวย่างลง ไปส่วนที่ อ่า เกิด ปัญหาอ่าข้าวนกข้าวหางนะครับผม อันนี้เป็นข้าวกินครับข้าวเหนียวนะครับผมอยู่ข้างเทิงบ่มีปัญหานะครับผม ข้าวหางข้าวนกสมามันที่ เกิดตามในที่ลุ่มเนาะที่ลุ่มครับ แล้วก็ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับผม เอฟ ซี นี่เป็นข้าวเหนียวของพี่บ่าวเดี๋ยวบ่นางสิได้เกี่ยวแล้วนะครับ ส่วนนี้ เป็นข้าวเจ้านะครับ ยังบอกร่วงนะครับผม เอฟ ซี นะ อ่า นี่ ส่วนที่เกิดปัญหานะครับผมฝั่งขวามือนะครับผมที่ ปีก่อนเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวนกข้าวหางนะครับ สังเกตเบิ่งครับปีนี้ครับสิบ่มี ข้าวนกหรือข้าวหาง เอฟ ซี นะโผล่ให้เห็นนะครับผม นี่เห็นอยู่ต้นหนึ่งครับ เอฟ ซี ต้นหนึ่งคลอนี่ ถ้ามีมันก็สิโผล่ ออกรวงแล้วนะครับ มีแต่บนหลายน้อยมากนะครับผม บอกว่าแถบบ่มีเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งมุมมุมฝั่งพุ่นครับมุมฝั่งพุ่นปีก่อนนี่บ่มีต้นเขาเลย มีแต่เขานกเขาหางนะครับ มาเบิ่งปีนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลครับได้ผลนะครับ สูตรที่เฮ็ดปีนี้ครับเฮ็ดเฮ็ดนาตมครับ จากหว่านแห้งกลายเป็นหว่านตมแทนนะครับผม แต่คุมน้ำให้ได้นะครับ เข้าห้องงอก อ่าจาก สามเส้นสี่เส้นก็เอาน้ำปล่อยน้ำเขามาคุม คุมไอ้ เขานกเลย แต่ก็มีมีอยู่ที่มันบ่หลาย ก็มีอยู่นะถือว่าน้อยน้อยมากเมื่อเทียบกับปีก่อน นี่ครับให้แปลงนี้ปีก่อนบ่มีเขาเลยนะครับ มีแต่เขานกเขาหางแดงหมดเลย แต่พอลองใส่วิธีเฮ็ดนาตมนะครับ ปีนี้มีแต่ต้นเขานะครับบ่มีเขานกนะครับผม เอฟ ซี นะ ก็ถือว่าได้ผล เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าลองเฮ็ดลองนำไปใส่เบิ่งนะครับผม เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวพี่บ่าวก็สิสรุปย่อๆให้เบิ่งนะให้ฟังนะครับผม เอฟ ซี อ่าที่มีปัญหาเรื่องของนกเขาหางนะครับผม ที่พี่บ่าวเฮ็ดแล้วก็ได้ผลนะครับ เปลี่ยนจากนาแห้งเป็นนาตม เอฟ ซี นะนาเปียกนะครับผม ส่วนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ทำการแช่ก่อนให้ออกรากก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหว่านใน เอฟ ซี นะ หว่านตอนที่ดินเปียกนะครับผม เอฟ ซี อ่าแล้วจะเกิด อ่าข้าวต้นข้าวเรายังงอกขึ้นขึ้นก่อนนะครับก่อนไอ้ตัว อ่าข้าวนกข้าวหางจะงอกนะครับ พอต้นข้าวเรางอกได้สักสามเซนสี่เซนแล้ว กับเป่งน้ำเข้ามานะครับผมให้มันท่วมเมล็ด อ่าข้าวนกข้าวหางนะครับอย่าให้มันงอกนะครับผม เอฟ ซี นะ ก็ มีต้นข้าวห้องมันนะครับบันนี้นะครับผม ก็ลองเพจลองไปปฏิบัติเบิ่งนะเพื่อ อ่าสิได้ผล เอฟ ซี นะแต่ผมเฮ็ดแล้วได้ผลนะได้ผลนะครับ หรือเป็นอีกหนึ่งวิธีก็คือนะก็เฮ็ดเป็นนาดำนะครับผมเอาน้ำคุ้มเลยแล้วก็ ไถปั้นดำเอานะครับก็ แต่ก็ใส่แห้งลงทุน นิดหน่อยนะครับส่วนวิธีผมผมเนี่ยก็สิประหยัดน้อยๆนะครับผมประหยัดกว่า การดำนะครับผม เอฟ ซี นะ ทำเป็นนาตมนะครับผมขอบคุณการรับชมครับสวัสดีครับ